กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ คลิปนี้แอดจะเอาสูตรเด็ด รัฐบาลไทยมาฝากพี่น้องเนาะค่ะ อ่ามันมันสุดยอดมากเลยพี่น้อง แอดไปจับสูตรเด่นอยู่ในช่อง ประกบกันเด่นตัวเดียว มันเดินแบบสาใจมากเลยเนาะค่ะ แอดเห็นแล้วอยากเอามาตอนพี่น้องเนาะค่ะนะคะ อยากเอามาตอนพี่น้องก็เลยอ่าจับเด่นออกมาประกบกันเลยนะคะ อ่า ให้พี่น้องเอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะ เพราะว่า ทางช่องของทางตัวแอดนี่บ่ได้ออกไปหาคลิปข้างนอกคือเพิ่นเนาะค่ะ ก็เลยหันเข้าจับเด่นในช่องประกบกัน เป็นของฝากตอนพี่ตอนน้องเนาะค่ะ อ่า เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้แอดนำเด้อค่ะ พี่น้องนะคะ อ่า พี่น้องเห็นแล้ว พี่น้องจะชอบบอนะคะ เป็นอีกแนวทางหนึ่ง ที่จะเพิ่มสีสันให้พี่ให้น้องได้เนาะค่ะ พี่น้องคะนะคะ เพราะว่า บ่แม่นสูตรย้อนหลังเด้อค่ะ พี่น้องเป็นสูตรที่ เฮาใส่จริงๆนะคะ ใส่จริงแล้วก็ บ่เป็นสูตรย้อนหลังนะคะ อ่ายืนยันว่าบ่เป็นสูตรย้อนหลังเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ให้พี่ให้น้องเอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะ รอพี่รอน้องแป๊บหนึ่งเนาะค่ะ พี่น้องรอเวลา <laughs> บ่แม่นรอพี่รอน้องรอเวลาเนาะค่ะ นะคะ นะคะ เข้าต่อกันมารัวๆเลยพี่น้องเดี๋ยวแอดจะไปไล่ให้เบิ่งอีกแอดรีวิวอ่าสามน้อยให้เพิ่นแป๊บหนึ่งเนาะค่ะ เลขความฝันกับเข้า สามน้อยเด้อค่ะ พี่น้องมื้อนี้นะคะ เข้ารัวๆเลยค่ะ พี่น้องค่ะนะคะ ความฝันเข้าเน้นๆเลยเนาะค่ะ โอ้โห ก็คงจะมีผู้ใดหลายอยู่เนาะค่ะมื้อนี้ ความฝันเข้าเน้นๆเลยนะคะ ดีใจนำพี่นำน้องเด้อนะคะ สำหรับอ่า ผู้ที่ตามเลขฝันเนาะค่ะ ผู้ที่ตามเลขฝันยังมาอีกแต่พืชแต่พื้ออยู่ค่ะพี่น้อง นะคะ ค่ะแอดจะไล่ให้เบิ่งที่ละงวดละงวดมาเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะนะคะเดี๋ยวแอดจะซูมเข้าให้เบิ่งใกล้ๆ เพื่อว่าพี่น้องจะได้เห็นแนวทางที่ชัดขึ้นนะคะ พี่ฟิวคะแม่อัดคลิปนะคะ เนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ จากหน้าที่แล้ว อ่าขยายกว้างไปหลายมันกะ มันบ่ชัดเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาซ้ำนี้พอดีนะคะ พี่ฟิวคะ เด็กหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ บอกแล้วค่ะ มันเล่นม่วนมันก็พากันนี่แซวแซวขึ้นเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องแอดจะจับมาตั้งแต่งวด หนึ่งหนึ่งสองเนาะค่ะโอ้ยยุ่งไหมค่ะ นะคะยุ่งหลาย แอดยูน่าค่ะพี่น้องแอดยูน่าอันนี้คืออัดย่ำมือคืนเลยนะคะ อัดย่ำมือคืน ขออนุญาตไปเอายาแป๊บหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็แอดกันรอเวลานำล่ะค่ะพี่น้องค่ะอ่ากราบขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เข้าใจเวลาแปดนาทีเด้อค่ะ แปดนาทีขึ้นเนาะ แป๊บหนึ่งค่ะพี่น้องแป๊บหนึ่ง ค่ะพี่น้อง โอ้ยเจ็บตาต้องหยอดตาอยู่ตลอดเนาะค่ะเพราะว่า อ่าแอดเห็นแนวทางแอดจ้องแสง แสงจากโทรศัพท์แล้วก็แสงแดดปะทะกันพี่น้องนะคะ ก็เลยเจ็บตาแล้วบ่เป็นเนาะค่ะไปหาหมอมา อ่าใส่ยาหยอดบ้างกินบ้างเนาะค่ะ รักษาตา เป็นอ่าแนวทางที่อันตรายอยู่ตาพี่น้อง นะคะ ค่ะ งวดแรกที่ แอดจับอันนี้คือจับสูตรใส่กิ่งเนาะค่ะว่าเป็นสูตรย้อนหลังเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ว่าเป็นสูตรย้อนหลัง อ่าเป็นเด่นที่แอดใส่ในช่องเนาะค่ะ ที่แรกแอดจับสองสูตรนะคะที่แรกๆจับสองสูตร อ่าในขณะที่มาล่อรีวิวกลุ่มอยู่นี่เนาะค่ะ แอดก็เลยมาอ่าเปิดเบิ่งสูตรรัฐบาลไทยเนาะค่ะเอ้าสูตรนี้มันก็ประกบเข้ากับสูตรนี้ได้นะคะ สามสูตรเด้อค่ะพี่น้องนะคะสามสูตรสูตรเด่นตัวเดียวยังมีอีกเยอะนะคะ อ่าเข้าบ้างหลุดบ้างแต่ว่าอันนี้เดินจริงยังบ่หลุดเนาะค่ะ งวดแรกที่แอดจับมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สูตรหนึ่งสองสามแอดจะเฮ็ดเป็นชื่อสูตรให้บ่บ่มันจะงงเนาะค่ะ เข้าที่หนึ่งสองนะคะพี่น้องเข้าที่หนึ่งสอง แล้วก็งวดถัดมาสูตรนี้สูตรที่หนึ่งได้ศูนย์สูตรสองได้ศูนย์สูตรที่สามได้สอง เข้าที่ศูนย์สองนะคะ สูตรที่หนึ่งได้หก สูตรที่สองได้สี่ สูตรที่สามได้หกนะคะ จับคู่ออกที่สี่หกเนาะค่ะ นะคะ แล้วก็งวดถัดมาเนาะค่ะ เบิ่งตัวเลขนำเด้อค่ะพี่น้องให้ได้แอดคัดออกมาผิดนะคะจะผิดก็ผิดตอนคัดนี่ละเด้อพี่น้องนะคะ อ่างวดถัดมาเนาะค่ะ สูตรที่หนึ่งได้ห้า สูตรที่สองได้หนึ่ง สูตรที่สามได้ห้านะคะ เก้าห้าหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง เข่าที่หาหนึ่งเนาะค่ะ นะคะ งวดถัดมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ได้ศูนย์ชนกันหมดทั้งสามสูตรพี่น้อง เข่าที่เก้าเก้าศูนย์หนึ่งสี่เนาะค่ะ อันนี้คือสูตรใส่งานจริงเด้อค่ะพี่น้องนะคะ บ่เป็นสูตรย้อนหลังหรืออีหยังทั้งสิ้นนะคะ บ่เป็นสูตรย้อนหลังนะคะ แล้วกะ งวดที่แล้วเนาะค่ะพี่น้องงวดที่แล้ว สูตรที่หนึ่งได้เจ็ดนะคะ สูตรที่สองก็ได้เจ็ดอีก สูตรที่สามได้เก้าค่ะพี่น้อง จับกันออกที่ศูนย์เก้าเจ็ดเก้าหนึ่งนะคะ นี่ล่ะแอดมาจับชนกันแล้ว เอ้า มันเดินตัวนี่ แอดดีใจค่ะ แอดก็เลยเอามาฝากพี่น้องดีกว่าเนาะค่ะ เอามาฝากพี่ตอนน้องดีกว่า อ่า อย่างหน่อยพี่น้องผู้ตาม ก็จะได้โชคได้ลาภเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่า ผู้มีดวงนำค่ะ ผู้มีดวง สำหรับผู้ที่ อ่า บ่มีดวงกะ สู่ต่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สู่ต่อเด้อค่ะพี่น้องค่ะนะคะ อ่า สำหรับ อ่า แนวทางเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่า ให้พี่น้องเอาไปเบิ่งเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องเด้อนะคะ เอาไปเบิ่งเป็นแนวทาง เพราะว่า อ่า เฮาแอดเองก็บ่รู้ว่ามันจะออกตัวใดคือกันเนาะค่ะ แอดจะไปรีวิว อ่า สามนอยมัดรวมให้พี่น้องเนาะค่ะ สามนอยมัดรวม ให้พี่น้องก็คือออกเรียบร้อยแล้วเลขฝันมาอยู่สองรอบเนาะค่ะ หลังจากที่ว่างจากช่องเฮาเฮาก็จะไปทาง เฟซบุ๊ก เนาะค่ะ นี่คืองวด วันที่สิบหกสิฮอดนี่ค่ะพี่น้องนะคะ ขอให้เดินต่อนะคะ ขอให้เดินต่อให้พี่ให้น้องได้โชคได้ลาภเด้อค่ะ สูตรที่หนึ่งได้สอง สูตรที่สองได้หก สูตรที่สามได้เจ็ด พี่น้องตัดเลนได้นะคะ สองหกสองเจ็ดนะคะ สองหกสองเจ็ด หกเจ็ดนะคะ พี่น้องบ่หลายคู่ ที่แรกๆแอดจับอยู่แค่สองสูตรคู่เดียว แต่ว่าแอดไปจับตัวนี้แล้วมัน มันโอ งวดได้ชนก็คือมันเนาะค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ ขอให้พี่ให้น้องโชคดีกับแนวทางที่แอดว่างลงไปเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ